ท่านผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งเห็นแล้วอดที่จะนำมาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์กับท่านผู้ชมไม่ได้ ถึงจะไม่ได้มีประโยชน์กับทุกคนแต่ก็ดูไว้ไม่เสียหายครับ ชมคลิปก่อนแล้วกันครับ และให้ทุกคนคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงไหน
Bro, just go, bro. Right now, hurry up. Hold on, do it. Yeah, yeah. Oh my God.
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมถือว่าอันตรายเลยทีเดียว ปืนรุ่นนี้น่าจะแรงแน่นอนนะครับ ดีนะครับที่หน้าผากไม่แตกถึงขั้นมือหลุดแรงไม่แรงคิดดูแล้วกันนะครับ แต่ดูนะครับถ้าเขาจับปืนลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะหลุดมือได้แน่นอน ดังนั้นการจับด้ามปืนควรจับแบบนี้ครับ การจับจะต้องใช้สี่นิ้วรวบรัดมัดมืออีกข้างหนึ่งไว้แบบนี้นะครับ เหมือนการจับกริปไม้กอล์ฟนะครับ จับไม่ถูกหวดไปทั้งไม้ทั้งลูกแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญคือด้ามปืนต้องพอดีพอเหมาะกับมือเรา ถ้ากำแล้ว บวมๆไม่รวบรัดก็มีโอกาสหลุดเหมือนแบบนี้แน่นอน
Yeah. Oh my.
ดังนั้นการจับลักษณะอย่างนี้นะครับนะอีกมือหนึ่งจะรวบรัดเอาไว้นะครับ สามารถดึงปืนไม่ให้ดีดขึ้นได้ การจับปืนนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงผมสังเกตหลายคนมักจะจับแบบนี้แน่นอนครับ หรือแม้แต่ผู้ชายอย่างในคลิปนะนี่เป็นสนามยิงปืนด้วยซ้ำไปนะครับ ยังจับผิด ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
Oh my God.
เพราะปืนทุกประเภทถีบหมดครับอยู่ที่ว่าจะมากหรือจะน้อยแค่นั้นเอง